ทักทายยามแลงครับพี่น้องครับ นี่ครับ กำลังเฮ็ดกับข้าว เป็นกำลังฟุดบุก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 นะครับ แกงผสมผสานกันนี่ <laughs> ผักครับผัก แกงผัก แกงผักใส่กับปลาแห้งครับพี่น้อง เบิ่งเด้อ สภาพ ตาแซ่บคือหยัง นี่ผักสดๆ ครับ จัดไป จัดไปครับพี่น้องครับ เด้อ บ่ได้ทันกินข้าวครับ ตามมาเด้อครับ บ่ทันเบิดก่อนนะครับเด้อ ข้าวฮ้อนๆ นี่เรียบร้อยเลยครับผม อาจจะเหลือแต่หม้อ เหลือแต่กระทะพุ้นล่ะ ถ้ามาบ่ทันเนาะ ฟ้าวตีตั๋วเครื่องบินมาเลยครับ ขี่เครื่องบินแจ๊ดมาโลด <laughs> ว่ากันไปครับ มา มาครับผม พยายามสิรอสัก 5 นาที <laughs> มาให้ทันเด้อครับเด้อ มา มา มาครับ แซ่บๆ เหมือนกันนะครับผม แซ่บบ่แซ่บก็แซ่บคือเก่าล่ะครับ เฮ็ดเองกินเองนะ นี่ครับ ซัดกระบวยบักนี่ไงโลด นี่แซ่บๆ จะเบิ่งสีสัน โอ้ย แกงรวมมิตรครับ หาหม่องใดได้ก็ใส่ลงไปครับ <laughs> จั่งมันคัก เอาเลย มา ได้เวลาแล้วครับ เดี๋ยวขอชิมสักหน่อยก่อน รสชาติเป็นไง นี่ก็ฮ้อนได้ที่แล้ว สุกแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟ ชิมเก็บ พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ ว้าย ยังบ่ได้ที่ครับพี่น้อง แป๊บนึงครับ เติมหัวเชื้อใส่ลงก่อน <laughs> เติมหัวเชื้อใส่หน่อยก่อนครับผม ขาดหัวเชื้อครับ นี่ เดี๋ยวรสชาติก็สิเปลี่ยนแปลงจักหน่อยครับ เติมหัวเชื้อลงไป รสชาติยังบ่ปังปานใดครับ นี่ พอครับ พอแล้ว พอ พอแล้ว พอ ถ้านานกว่านี้จะกินไม่ได้ เละ <laughs> โอ้ ลืม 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 ทันปะเนาะ หาเดียว ลืมของแท้ โอ้ย ตาย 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 เอ้า นัวไปแบบนี้นะ <laughs> ของแท้ครับ ของแท้ <laughs> ของแท้ครับนี่คือ ขาดแนวนี้สิบ่แซ่บเลยครับพี่น้อง นี่เลย แม่นของเขาว่าอีหลีเด้อครับ นี่ครับ มันต้องปิดฝามันสิเละครับว่า เอาแค่กลิ่นออกให้ชาวบ้านเขารับรู้ก็พอแล้ว <laughs> แค่นี้ครับ หอมแปดโคกแล้วนะครับ เป็นไดครับ หอมแปดโคกอีหลีเด้อครับพี่น้อง เด้อ มาให้ทันเด้อครับเด้อ มา พอละครับ ซ้ำนี่แหละ โซ้ยครับ ทีนี้สิรอโซ้ยอย่างเดียวแล้วครับ จัดไปครับผม